ไต้หวัน สองพันยี่สิบสาม เรามาเปิดไทเปกันด้วยบะหมี่อาจง
มันคือแบบหอยเชลล์อ่ะ อร่อย
ไปวัดหลงซานเป็นวัดเก่าแก่ที่สวยมาก คนชอบไปขอเรื่องความรักกัน เดินตรงไปอีกหน่อยเป็นย่านเมืองเก่า ปัวพีเหลียว โห ตอนเย็นๆนี้บรรยากาศดีมาก ตลาดน้อย
เหมือนตลาดน้อย
กลางคืนเราเลือกตลาดหนิงเซีย
หนิงเซียในมาก
หนิงเซีย ร้าน signature คือร้านหอยทอด ไอ้หมวยชอบหอยทอด ไอ้เจ็ดชอบกินหอยต้ม recommend ทั้งสองอย่าง มี street food เยอะแยะมากมาย
เอาไข่เค็ม แล้วก็แล้วก็ห่อด้วยหมูหยอง แล้วก็ห่อด้วยเผือกอีกทีนึง มันแบบไข่เค็มมันๆอ่ะ
อร่อย
อร่อยเรามาซื้ออีกอะ
ที่เจ๋งมากคือเซเว่นมีเบียร์สดขาย ตื่นเช้ามาก็วิ่งไปที่เจียงไคเชก Memorial Hall สวยงามแล้วก็สงบเงียบดี ก็ผ่าน Botanical Garden วัดหลงซาน แล้วกลับมาที่ซีเหมินก็เป็นการชมเมืองไทเปอีกรสชาติหนึ่งที่อร่อยดี
คล้ายๆข้าวเหนียวกับไข่เจียวปลาท่องโกะมันจะกรอบมาก อร่อย
วันนี้เราไปที่ หนึ่งเก้าหนึ่งสี่ Creative Park ที่นี่ก็จะเป็นที่ดูแบบวัยรุ่นวัยรุ่นหน่อย มีร้านขายของเล่นน่ารักน่ารักมากมาย แล้วก็ไปต่อที่ซิซี่หนันซุน
ตอนนี้อยู่ที่หมู่บ้านทหาร ซึ่ง
ไหนวะ
ข้างหลัง
ซิซี่หนันซุนเป็นหมู่บ้านทหารก็ตกแต่งให้ดูวัยรุ่นป๊อปป๊อปขึ้น แล้วก็ฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็เห็นเป็นไทเปหนึ่งศูนย์หนึ่ง
ข้างๆซี่ซี่หนันซุนก็จะมีร้านข้าวหมูทอด ร้านสีเหลืองๆ อร่อยมาก ต้องไปลอง
แล้วเราก็นั่งรถไฟ ที อาร์ เอ มาต่อแท็กซี่เพื่อไปหมู่บ้านโบราณ jiufen เป็นหมู่บ้านโบราณกลางหุบเขาที่สวยมาก
อันนี้เป็นร้านดังของ jiufen ชิ้นอร่อยมาก ลูกชิ้นแบบมีหลายแบบอะแล้วก็กินกับหรูโรฟ้านะก็ อืมอร่อยว่ะ อร่อยอ่ะ ขอเก็บไว้กิน
jiufen ช่วงเช้าก็สวยงามไม่แพ้กัน และก็ไม่พลาดที่จะกินไอติมถั่วตัดห่อด้วยสายไหมอยุธยา
ตอนนี้เราอยู่ที่มหานครแห่งสายฝน
จีหลงเมืองแห่งสายฝน มีท่าเรือประมงเจิ้งปิน ฝั่งตรงข้ามเราเห็นเป็นบ้านเรือนสีสี น้ำทะเลใสไม่มีกลิ่นเลย แล้วก็มีร้านอาหารทะเลสดๆให้กิน
อร่อย อร่อย อันนี้ก็ใช้ได้ไม่ค่อยชอบ
กิจกรรมปุ๊กปิ๊กของที่นี่คือน้องปะกะเป้า จักรยานรางที่ให้ปั่นชิลๆริมทะเล ผ่านอุโมงค์ไฟหลากสี
ระหว่างทางไปจีหลง Night Market เราก็จะผ่านวัดชิงอันในเราก็รู้สึกได้ถึงความขลังแล้วก็ศักดิ์สิทธิ์ของวัดนี้มาก อันนี้ก็เขาเรียกว่า one bite sausage รสชาติเหมือนหมูกระเทียมอยู่ในรูปไส้กรอก อร่อยมาก นี่ก็เป็นหอยย่างทรงเครื่องใส่กับกุ้งให้มันหอมๆไปย่างอร่อยดี ต่อไปก็เป็นร้านซุปปูนะ กินคู่กับข้าวผัดแบบบะจ่างซุปปูคลีนคลีน อร่อย
ตลาดจีหลงก็ยังมีของน่ากินอีกเยอะเลย แม่ค้าแซบ กบก็แซบ ไว้มาอีก ตอนเช้าเรามายืดเนื้อยืดตัวที่ท่าเรือ แล้วก็วิ่งขึ้นเขาไปสักการะเจ้าแม่กวนอิมก่อนออกเดินทางอีกครั้งหนึ่ง มาที่ทะเลสาบ sunmoonlake กว่าจะถึงก็ใช้เวลาระยะหนึ่ง จึงขอพักผ่อนตามอัธยาศัยกันก่อน แล้วค่อยตื่นเช้าปลุกอีหมวย มาปั่นจักรยานริมทะเลสาบ เป็นช่วงเวลาที่พิเศษมากเลย กลับมาที่ท่าเรือสุยเซอร์ นั่งเรือข้ามฟากไปท่าเรือเสวียนกวง กินไข่ต้มใบชา
ใช่
และข้ามไปท่าเรืออิตาเซาที่นี่ของกินเยอะมาก แล้วเดินไปขึ้นกระเช้า ชมวิวทะเลสาบ sunmoonlake
กลับมาที่ไทเปปิดท้ายกันที่ตลาดกลางคืนเหราเหอ เดินเข้ามาร้านแรกที่เจอเลยก็จะเป็นซาลาเปาอบโอ่งรสชาติก็เหมือนซาลาเปาย่าง
น้อยเหลือเกิน
โอ้ มันเป็นแบบเป็นโพรง ไก่ม้วน ไก่ม้วนย่างอันนี้คือทีเด็ดเลย ต้องลอง
อร่อย
คือมันแบบมันนัวมันหอม
อร่อยอ่ะ
แล้วก็แบบโรยกับผงเขาอะอร่อยดี โรตีอะแต่เป็นแบบโรตีต้นหอมอะไรอย่างเงี้ย
ไข่เจียว มันคือไข่เจียวต้นหอม
เออไข่เจียวใส่ต้นหอม แล้วก็มีแป้ง แล้วก็มาจบล้างปากด้วยชูนะ กินกับแบบไอศครีม เลิศชูร้านนี้คือใครมาต้องลอง เช้าวันสุดท้ายนะเราก็แวะมาทานข้าวเช้ากันแถววัดหลงซาน ชื่อว่าร้านโจจี้นะ เป็นร้านหมูกรอบเจ้าดัง ก็คือหมูกรอบอ่ะมันจะมีความแบบแป้งมันจะเบาๆกรอบๆกินกับโจ๊กนะ อื้อหือฟิน ก่อนกลับมาแวะที่วัดหลงซานอีกหนึ่งรอบ มาซื้อเครื่องราง มา activate ที่กระถางธูปอืมเพื่อความแบบขลัง บ๊ายบาย วันสุดท้ายแล้ว
อย่าไปเลยนะอาฉี